วันนี้อารมณ์ดีกูมาตอกตะปูตอนตีสามนี่แหละ ฮ่าฮ่าเสร็จแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนจีน เฮ้ยมันมาก่อบ้านสร้างเรืออะไรตอนนี้วะเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ไม่รู้โว้ยนกคูนั่นก็ตัดหูออกดิไปได้แล้วชิว โอ้ยนกคูโว้ย
ทำเสียงดังอะไรตอนนี้วะ
กูจะนอนโอ้โหแม่งมาเป็นกองทัพสมัชชาตุ๊กตาไม่ได้นอนกูแปลงร่างแป๊บแปลงร่างเป็นแบทแมนเฮ้ยไม่เหมาะแปลงร่างเป็นพวกเดียวกับมึงนี่แหละ
เฮ้ย มึงรู้ป่ะมันทำอะไรวะ
ไม่รู้วะสงสัยอาการทางโรคประสาทมั้ง
เฮ้ย โบราณเขาว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา พวกเราไปก็ได้วะ
ด่าว่ากูบ้าซะงั้น เออทำงานเสร็จก็หิวชิบหายส่องไฟดูดิเผื่อจะมีหนูมาย่างแดกเอาถ่านแม่งหมดอีก
สวัสดีแล้วมาพบกับคำถาม ถ้าเกิดตอบถูกแล้วก็รับฐานก้อนนี้ไป คำถามคือปลาอะไรควายงูว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ปลาหัวพ่อมึงนี่แหละ
โอ้ยบอกปลาหัวพ่อแต่ก็บอกเข้าหัวกู
กลางค่ำกลางคืนใครมันมายืนเล่นไฟเย็นอยู่ตรงนั้นน่ะ พอแม่กูเตือนกูเลยอดหืนกามโอ้มึงนี่แหละทำให้กูอดดูโตเกียวฮอตมึงตายซะเถอะเพลงดาบจิงจอกออกเลย ฮ่าฮ่านับถือน่าสนใจยิ่งนักแม่งเสือกใช้สำเนียงจอมยุทธกวนตีนกูอีกก่อนยกกำลังสองเย้ อ้าวมันไปไหนแล้ววะกูนอนกองอยู่ตรงนี้นี่แหละก่อนตายกูอยากจะบอกว่า ช่วยเผาโตเกียวฮอตมาให้กูด้วย เอื้อ